สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ก็ทริปนี้ทริปประวัติศาสตร์เมืองไทยนะครับ ร่วมกันสองทีมนะครับกับชมรมนักตกปลาปราจีนนะครับ อ่าหรือว่าสายหวดปราจีนนะครับ แล้วก็แปดริ้วทีมนะครับกับเรือนิติโรจน์ฟิชชิ่งนะครับกับทริป ประวัติศาสตร์เมืองไทยครับสิบคืนสิบเอ็ดวันนะครับ โดยไต๋กบนะครับและทีมงานนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หลักแรกเลยนะครับ คือหลัก ทานตะวันนะครับ วันนี้เราจะไปตามล่าหา จี ที นะครับกับการเดินทางที่ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าชั่วโมงฮะการเดินทางครับนี่ครับนี่ครับ มาชิกมาชิกครับนี่มีผัดปลาไหลด้วยนะอ่านะครับก็ติดตามฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ โอ้เรือใหญ่มากนะครับ จากที่เราเคยมานะครับกับเรือนิติโรจน์นะครับ ห้องแอร์เย็นฉ่ำนะครับกับพักผ่อนได้เต็มที่นะครับกับคืนนี้กับการ สายหวดนะฮะ อุปกรณ์ครบนะครับ หน้าดินรอกไฟฟ้ารอก jigging นะครับ ครบนะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันนะฮะ ก็ตั้งแต่ เราเดินทางมานะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเมื่อคืนเราแวะประมาณ ห้าทุ่มนะครับแวะเอาเหยื่อเสร็จแล้วดิ่งยาวเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ยังไม่ถึงนะฮะ <laughs> ใช้โกบอกอีกนานอีกนานนะใช้เวลาอีกประมาณ สี่ทุ่ม ถึงแน่นอนไต๋กบบอกนะเป็นหลักทานตะวันแล้วก็เราก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะทานตะวันนะครับ แล้วก็ปลาทองนะฮะ ไหลลงไปเรื่อยนะครับส่วนด้านบนนะจันมินกับเบญจมาศมาริวันเราไม่ได้แวะนะครับ เป็นที่ประวัติศาสตร์นะครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยกันนะครับ ตอนนี้อากาศสวยงามมาก โอ้สุดยอด ดูนะครับดู ดูพื้นที่ครับ ครับ ครับ อ่าครับอุยามาชิตะนะครับ กับการตีปะโอนะฮะ พร้อมนะครับ อุปกรณ์ที่ชุดนี้ไม่ต้องกลัวครับ โอ้ ขนกันมาแทบเป็นล้านเลยนะฮะรวมถึง ร้านที่ให้การสนับสนุนเหยื่อจิกเราด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสี่ทุ่มคืนนี้ เดี๋ยวมาลุยกันครับ รู้ว่าเป็นยังไง